Door
นี่นี่นี่
Door แปลว่าประตู
ดอไปว่ามายืนตรงนี้ยืนตรงนี้เออกล้องกล้องอยู่ฝั่งนี้ตรงหน้ากูดีนี่กล้องกล้อง กดอย่าลืมกด เอฟ สิบเอ็ด ด้วยนะครับ จอจะได้เต็มยังไงล่ะ
เฮ้ยเพิ่งรู้เลยขอบคุณครับ
อุ้ ยไม่เป็นไรนะครับผม ไอ้สัสเราจะนับหนึ่งถึงสามนะฮะ แม็กกูเขินว่ะแม็กมึงเปิดให้กูหน่อยดิ
<laughs> อะไร เปิดเปิดเปิดยังไงเปิดยังไง
เชี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เปิดที่หน้า
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed แล้วก็ พี่แม็ก
น้องแม็กครับ
น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แม็กไอ้บ้าเอ้ยแล้วอยู่ในเกม Roblox นะครับใน map Doors นั่นเองป่าแม็กไหวปะเนี่ย ถามจริง map นี้มันน่ากลัวมากเลยนะเว้ย
กระจอก
อุ้ยอยากต่อยคนว่ะ อันนี้เป็นไออะไรนะเป็นฮาโลวีนนะไม่รู้ว่ามันจะ เอ่อเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอรอ
ไหนอะมัน
นี่สองคนสองคน
อ๋อต้องรอต้องรอคนไปเหรอ
เออใช่ คุณแม็กพร้อมหรือยังครับเข้าไปเลย
ไปด้วยครับ
เย้ มึงกรี๊ดแน่แม็กมึงเตรียมตัวลั่นบ้านเลยกูยังกรี๊ดเลยอะ
อันนี้
เมาเวลเวล
เราติดอยู่ในลิฟต์
สิบยี่สิบสามสิบ โอ้
เราอยู่กันสองคนในลิฟต์
มันน่ากลัวมากเลยโดยเฉพาะอยู่กับไอ้เจ้าเนี่ย
ขอ ขอโมกได้ไหมครับ
โมเฮียอะไร นี่กดกดรัวๆเหมือนใน ขายของเรียกไอ้เกมนั่นอ่ะ
อย่ามาหลอกกู
เฮ้ยกดเลยกดเลยกดเลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกดเลย
กุ้งยิงกุ้งยิง กิ้งกุ้งยิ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 ง
เก เห็นไหมไม่มีอะไร
มันไม่ให้กดแล้วอะ
ไม่มีอะไรเออเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นทำไมมีแสงวะ คืออะไรอ่ะอ๋อกุญแจห้องศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่า
มันคืออะไรวะเนี่ย
มามาเดี๋ยวกูเก็บเอง
นี่นี่เก็บเงินได้ด้วยนะไหนมึงลองเก็บดิว่ามันอ้าวหายไปเลยแล้วกูอ่ะ นี่กูแย่งเลย
เอากุญแจกุญแจกูก็เก็บมาแล้วนี่
นี่
แล้วทำไมมันยังแขวนอยู่อะ
มันไอ้นี่เฉยเป็นประกอบฉาก มีคุกกี้ด้วยนะครับเอ้ยคุกกี้นี่มัน candy กับคุกกี้ แบบฮาโลวีน อุ้ย เอ้าเอ้า เอาแม็กกูจะตาย
ทำไมอะ
กูกินไอ้นั่นเข้าไปแล้วแบบ เอ้า กู อุ้ยเสียงอะไรวะ
เงียบจังเลยครับ มีตู้ให้ซ่อนด้วย
โอ้ย
อะไรเหรอ
ว้าย กู เปิดเปิดดูดิ โอ้ย อ้าว กูจะตายแล้วแม็กทำไงดีอะ เลือดกูลด
อย่า
แม็กกูไปตายช่วยด้วย
อย่าปล่อยให้กูอยู่คนเดียว
กลัวกลัว มาแล้วแล้ว
ประตูมันเปิดเองเหรอหรือว่ามึงเปิด
เออ ไม่มันเปิดเองไอ้เอ้ย
นี่เสียงอะไรอ่ะ
เสียง เอาแล้วไงมึง
ใครมาพ่นแถวนี้
เออมันจะมาจะดี
เอ้ยเราห้องตรงนู้นมันเข้าได้ป่ะน่ะ
นี่เก็บไม้หมด
ข้างนอกอ่ะ
อันไหน
ข้างนอกมันมีประตูไปเหมือนจะมี เกมนี้วิ่งไม่ได้เหรอเอ้ยนี่ไงมีลูกอมด้วย
เนี่ย ไม่ได้ เหมือนกูกินไปแล้วแล้วเลือดแม่งลดอ่ะไปกินอีกรอบ
อันนี้อะไรอ่ะ ถ่าน
เออเก็บ
ของเต็มเหรอ
เก็บไม่ได้ใช่ไหม โอ้ เนี่ยเนี่ยมึงลองกินนี่ดูดิ ไอไอคุกกี้บ้าเนี่ย อุ้ย
สวัสดีครับ
อิไซมาเซโดโซ
สวัสดีครับเอ้าตรงนี้ไม่มีประตูเหรอ
ไม่มีอันนี้ทางที่เรามา
เคาะประตูนะ
<laughs> ประตูครับ เฮ้ย ไอ้แม็ก
ฮะ
มึงอยู่ไหน อ๋อมึงอยู่นี่โอ้โหดู <laughs> ไอหัวมึงอะแม่งโผล่ตัวมาอะไรเงี้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าเข้าประตูเข้าประตู
เปิดประตูต้อนรับกูด้วยเอาเอาเอาติด
เข้า เข้า ไม่ไม่เข้าเข้าเข้าดิ
ปิดไม่ได้เหรอ
เข้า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 ตู้เข้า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 ตู้วิ่งวิ่งวิ่ง
อะไรอะ
ไอตัวนี้ต้องเข้าตู้ ไอแม็ก และแล้วแม็กก็จากเราไปอย่างสงบ กูก็ออกเกมเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เอาจริงอย่าอย่าเลี่ยงครับคุณแม็ก
ยังแค่ซ้อมมันไม่รู้ว่าเล่นยังไง
โอ้ย อันนี้ถูกต้องไปแม็กห้องนี้แหละ เข้าไปเลยเพื่อน โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
น่าโดนนะสักทีน่ะ อีไซมาเซน่ะ โอ้ยเปิดให้ด้วย
จ๊ะเอ
ตัวเองถ้าผู้เจริญเฮ้ยห้องสิบสี่มันโดนล็อก
มีเทียนด้วย เนี่ยต้องมาทางนี้
อุ้ย รูปปั้นอะไรพระเยซู มีอะไรไหมแถวนี้
จ๊ะเอ
สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับอุ้ยมีคันโยกด้วย คันเยกคันเยก มีอะไรไหมมีท่อตรงนี้ด้วยแม็ก อุ้ย
เฮ้ เฮ้เฮ้
อ้าวไอ้ท่ออีกแล้ว
โอ้
โหแม็ก
มันเคาะแล้ว
มันขอเรียกแล้วเหรอ โอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร นี่กระทืบเลยเอ้า อะไรวะ มาวะ โอ้โห
ไอ้
เออวันนี้ กูไม่มีอะไรเลยแม็ก เฮ้ยปิดปิดปิด เข้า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 แล้ว
ไอ้เสียงวิ่งเสียงใครวิ่ง
เฮ้ยแม็กแม็กวู้วู้โอ้ my god โอ้ เปิดไฟฉายด้วย มีมึงคนเดียวที่มีไฟฉายตอนเนี้ย กูบอกให้กูกูตามมึงแหละ <laughs> เดินไปเลยเดินไปเลยกูตามมึงกูมองไม่เห็น ว้า
อะไรอ่ะ
กูโดน กูกูโดนแล้ว มันเป็นปีศาจ มองแล้วไม่เห็นเลย
เออตู้ตู้ตู้เฮ้ยเสียงมาเสียงมา
หาตู้หาตู้ โอ้ย โอ้ย
เกมนี้วิ่งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ย่อย่อได้อย่างเดียว
ไปเลยของของไม่เก็บแล้ว
เออ กูได้ช็อกโกแลตว่ะ กูจะดีใจดีป่ะ
ลูกอมอีกแล้ว
เก็บเก็บเก็บ ลูกอมมัน
ไอ้ไปจ่ายหมด
ชิปหายแล้ว เอามึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในห้อง
โอ้ย
ห้องนี้ ห้องนี้
ไหน อ๋อ
นี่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 
โอเคโอเค เฮ้ยแม็ก
รอดนี่
อ๋อ กูโดนขังแล้ว กูกลัว ไม่ใช่หมดแล้วเหรอ ยังนี่
หมดแล้ว
นี่ไง เหลือตั้งครึ่งหนึ่ง
เอ้ามันร่วงเหรอ
เออมันร่วงหัว
หรือ กูไปกด กดทิ้งหรือว่าอะไรวะ โอ้โห
กด G เหรอ
ตังค์เพียบเลย
อ๋อนี่ไง กดตัว X เว้ยเป็นการ drop ลองกิน candy กูหมั่นไส้ว่ะ อ๋อ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้
เมา
เมาเมาเมา
เมาเหรอ
เมาจัด โอ้ยมาเมาเมา candy ลองกิน candy ดูแต่ไม่รู้ว่า candy แต่ละอันมัน มันจะได้โทษ
ไอ้มันมีห้องสิบเก้ากับห้องยี่สิบ
อืมให้มึงเลือกเลยเอ้ยมาห้องนี้ก่อนมาห้องนี้ก่อน
ห้องนี้
ห้องไหน
ห้องนี้ห้องนี้
โอ้ candy อีกแล้ว เฮ้ย candy ตอนกลางคืนแปลว่ามันต้องแบบ เห็นในที่มืดหรือเปล่าวะ
เก็บไว้เก็บไว้
อ้าว ดูดีดูดี ไหนสิบเก้าหรือยี่สิบ อุ้ย อย่าอย่า
เสียงฝั่ง ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
แปลว่าสิบเก้าน่าจะปลอดภัย โอ้ ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่น่ากลัวเลยเนาะ กะโหลก
ลองลองกลับไปยี่สิบฝั่งนู้นไหม
เออไปดูดิ ถ้าเจอแบบไฟฉายอะไรพวกนี้ก็เอาไฟฉายก่อน
อืม
โอ้ กูไม่ได้มาเลยไอ้แม็กไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งเล่นกูแล้ว
ยังเมาเมา
เมาเลยใครเคาะกด
ไอ้เสียงเคาะ
กดทำเพียอะไร
เสียงเคาะมา
แม็กมึงเข้าไปดิ โอ้โอ้โอ้โหน่าโดนเนาะยาวๆอย่างงี้มันแบบว่า มึงว่าใช่ปะยาวๆอย่างเงี้ย กูว่าใช่นะ
คนละตู้เลยคนละตู้
เอาเลยครับ <laughs> จองเลยจอง เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมีของไหมครับ ของมันแจกน้อยน้อยเหรียญมาห้าบาทก็ยังดี มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆ
ห้องโล่งจังวะ
เออเหมือนเป็นห้องบอสแหละ โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ก็ห้องเยอะเหลือเกินนะ
เนี่ยไอ้ลูกอมอันเนี้ยกินแล้วเมาไอ้ <laughs> สีดำเนี่ย
ใช่อ่ะ
เออ
ไอ้ของกูกินกินดิโอ้ โอ้กินแล้วของร่วง <laughs> เพื่ออะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอเคดิอุ้ยเอ้ยตัวตัวมึงสว่างไอ้สัตว์ก็ดีเลย
เฮ้ย เก็บไว้เก็บไว้
เก็บเก็บไว้เก็บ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 ไอ้ไอ้เมาช่างแม่ง
กูคือ กัปตันมาเวล
เฮ้ยเอาว่ะ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
เยลลี่สีชมพู
เออชมพูเป็นอะไรวะลองกินดิ
สีน้ำเงินคืออะไรไอกินไปยัง
ยังเลยเดี๋ยวกูลองกินดิ ลัน วิ่งวิ่งเร็วอ่ะ อุ้ย
ไอรีบไขมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เร็วเร็วกูไม่มีตู้แบ็คกูไม่มีตู้โอ้ยแบ็ค
มันมาแล้ว
แบ็คแบ็คแบ็คมาแล้วเดี๋ยวหลบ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  ได้ใช้ไฟฉายแล้วมึงวู้ฮู้ กูเกลียดตัวนี้มากเลยแบบว่า อ๋อ สวัสดีครับ เอ้ยคนมีแสงไปเลย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย อ๋อ มันจะมีตัวดำๆไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม็กไอ้เหี้ยแม่ง น่ากลัวจัด
ไออยู่ไหน
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กูกูกูนี่ข้างหลังมึง มึงมึงไม่เห็นอะไรเลยใช่ปะ กินนี่กินนี่นี่นี่กินนี่กินนี่ อุ้ยนี่ไงถ้าเจอตัวดำๆอ่ะมึงมองเลยเว้ยมองหน้ามัน เห็นปะ
นี่ไงมองอยู่
นั่นกู มองแล้วโอ้
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
แม็กเป็นไรแม็กเป็นไร
อ่ะ อ่ะ
แม็กโดนเป็นไร
อ่ะ
ไอ้แม็กเป็นไร
อ่ะ
ไอ้แม็ก
อย่านะ กูไปแล้วกูก็
แม็ก โอ้ my god ไอ้แม็ก และเขาก็จากเราไปอย่างสงบมึงโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ได้ยินเสียงลูกซองยิง
ใช่เหรอ ไอ้เชี่ยโหดจังวะ กินแม่ง
ดูไอเล่นดีกว่า
ไส้ เชี่ยกูไม่อยากอยู่คนเดียว
รอเกิดใหม่รอเกิดใหม่รอเกิดใหม่สิบ
เอาได้เหรอ
เออสิบสองวิ
โอเคโอเค เกิดยัง
อ๋อมันนับไม่ได้มันนับเวลาถอยหลังให้กูใช้ตังค์นี่หว่ากูก็ไม่รู้นึกว่านับถอยหลังแล้วเกิด
เอ้า เฮ้ยแต่มันน่าจะเกิดได้นะผมว่า
ไม่เกิดไม่ได้แหละหมดเวลาสามารถเกิดใหม่ได้หมดลงแล้ว
เอ้า ทำไมอ่ะ
เหมือนมันต้องให้เราซื้อเกิดตอน ตอนที่มันนับเวลา
อ๋อ ไอหมอนี่มันใช้ได้หรือเปล่าไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไรก็เฮียเพื่อน แม็ก
เดี๋ยวกูดูอยู่ห่าง
อ๋อมันอยู่ในห้องเดิมซ้ำๆไม่ได้เว้ย ดูแบบว่าอยู่นานๆไม่ได้เอากูวิ่งเลยแล้วกันไม่กลัวละ
ๆเมื่อกี้กูแบบวิ่งเปิดวิ่งเปิดแล้วไปเจอ หน้าไอ้ไม่รู้ขาวๆมาแล้ว
โอ้ shit มันมาแล้ว ตัวอะไรโอ้ยแค่แค่
วิ่งวิ่ง
run
วิ่ง
run โอ้ยไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ยดนตรีอย่างเล้า
นี่เป็นเราหรือจัดเราหรือจัด ลบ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 ไอ้ช่วยด้วยมันจะมันจะข่มขืนตูดผมโอ้โว้โว้โว้โย่โย่
อุ้ย อยู่อีกไกลเลยอยู่อีกไกลเลย
โอ้ โอ้โอ้เอ้า ไอ้แบงค์ อ้า กูโดนหลอกกูกู ไอ้ลูกอมเขียวนี่อะไรวะ อ๋อเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
กูโดนไปแล้ว
ใช่ดิไอ้ไปฉายว่ะกูได้พอดีเลย หยุดกินดิ ขอร้องละ มีคงอยู่ไหมฮะมีคงอยู่โอ้โหมืดตื้อเลยแม็ก ตามพี่
ได้เวลาลองยานี่
เฮ้ยเอาว่าไอ้สว่างว่ะ อ้าวมืดอยู่ห้องเดียว โอ้โห มันน่ามีอะไรบางอย่างโผล่มาตรงหน้าต่างเนาะ
ไม่มีหรอก
จริงๆเอ้ยห้องได้กุญแจแล้ว
นี่คุณหลอกผมปะเนี่ยเมื่อไหร่จะ
ผมเปล่านะ
ได้ห้องอะครับ
ผมเปล่า ห้องคุณอยู่อีกไม่ไกลอ้า
เอ๊ะ
เอ้ยห้องแรก
ห้องข้างหน้า
มันมันไม่มีอะไรอ่ะ เมื่อ
มั่นใจหรือเปล่า
กูเปิดไม่ได้อ่ะมึงอย่าเปิดเลยกูเชื่อกูดิเออ
ใช่เหรอ
อย่าเปิดเลย
แน่ใจนะ
เฮ้ย อย่าเปิดแม่งมาเร็ว
วันนี้ผมอยากได้ห้องเนี้ย
มา ลูกค้าครับห้องนี้ไม่พร้อมใช้งานมึงอย่าดื้อดิฟันที่แล้ว ลูกค้า ห้องมึงอยู่ห้องร้อยมึงต้องไปห้องนั้นให้ได้ถ้าไม่ได้นอนนะ
รอดตัวไปนะรอดตัวไปนะ
โอ้ยโอ้ย ไฟกระไฟกระพริบมึงอย่ามาแย่งกูรู้มึงจะแย่งเมื่อกี้อย่า อย่าเชียว อันนี้ผ่านโลงนะครับอันนี้คือผ่านโลงนะครับก็ไม่มีอะไรมากไม่ต้องกลัวเขา กิน candy เลย เฮ้ย รีบไปเร็ว
พี่แต่มัน
มันเป็นยุงอุ้ยอุ้ย เฮ้ยยุงมันเจ็บ
มัน
What the